หลวงตาท่านเคยพูดกับครูบาปูเฮาสิยอมเป็นทาสพวกโต ลึกซึ้งไหมคำพูดพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย พวกเราคิดได้แล้วเด้อพิจารณาน้อมเข้ามาสังเกตดูจิตดูใจตัวเองว่าเราบังคับพ่อแม่ขนาดไหนถ้าเราไม่รักษาตัวเองเนี่ย เพราะเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยกว่าท่านจะได้มาท่านต้องพูดปากเปียกปากแฉะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทสร้างศรัทธาให้คนเขาเห็น สร้างลูกพระลูกเณรขึ้นมาสร้างลูกชีลูกฆราวาสในวัดในวาขึ้นมา หล่อหลอมให้คนเข้ามาประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็ญาติโยมก็จะเกิดศรัทธาขึ้นมาได้ดึงดูด ปัจจัยสี่เพื่อมาเกื้อหนุนพวกเรา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะผมจะบอกให้นะ เราไม่สงสารพ่อแม่หรือ ท่านเหน็ดท่านเหนื่อยขนาดนี้นี่เห็นไหมท่านเป็นไข้อยู่แล้วก็ยังออกมารับแขก ผมก็พยายามลงมาตีสี่ให้มันได้ ผมก็ป่วยเหมือนกันแต่ผมกินยารัดไว้เนี่ยช่วงนี้ แต่ผมก็ทำหน้าที่ได้เหมือนเดิมเพราะผมอยากให้หลวงตาท่านพัก พูดมาแล้วจะร้องไห้นะเนี่ย ภายในนู่นนะ ทำอะไรก็ได้ขอให้ผมได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมยอมได้หมด แต่จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะจะบอกให้นะ ถึงผมจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ผมศิโรราบนะให้หลวงตาสินทรัพย์เนี่ยผมพูดแบบเปิดอกเลย ใครจะเป็นยังไงผมไม่รู้แหละ สั่งยังไงคืออย่างนั้น สั่งให้หยุดคือหยุดสั่งให้ไปคือไป แต่วันข้างหน้ามันก็ต้องมีแนวทางของแต่ละบุคคล มันไม่แน่ไม่นอนแต่ตอนนี้ที่ผมอยู่กับท่านผมก็ต้องทำตามนโยบายพ่อแม่ ท่านสั่งให้ไปคือไปท่านสั่งให้หยุดคือหยุดนี่คือคนที่เคารพครูบาอาจารย์ แต่ไม่ได้ยกตนข่มท่านนะที่ผมพูดอยู่นี่ใจมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ถ้าเคารพจริงๆครูบาอาจารย์สั่งยังไงก็คืออย่างนั้น ไม่ใช่เคารพแต่ปากเฉยๆเอาความเห็นทิฏฐิของตัวเองเป็นที่ตั้งจำไว้ มันจะร้องไห้เนี่ยมันตื้นตันเห็นไหมพูดถึงหลวงตาเนี่ย เคารพก็เคารพจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น ยอมได้หมดนะ เหนื่อยแค่ไหนผมก็จะยอม ผมก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะจะบอกให้นะ ผมก็มีกายหยาบเหมือนพวกท่านนี่แหละ เจ็บไข้ได้ป่วยหิวเป็นร้อนเป็นหนาวเป็นเหมือนกัน มันไม่ได้ต่างกันตรงไหนหรอกกายหยาบของความเป็นมนุษย์เนี่ยใจเท่านั้นเองที่มันต่างกันที่ไม่มีความอดทน ความตั้งมั่นความเพียรเท่านั้นที่มันต่างกัน ทำไมพวกท่านจะทำไม่ได้ ไปออนซอนทำไมสมบัติคนอื่นนะในเมื่อตัวเองยังยากจนอยู่เนี่ย พัฒนาสติทำคุณงามความดีสิ ทำไมมันจะเกินกำลังของพวกเราไหมล่ะจมูกก็มีสองรูเหมือนกันสมองก็มีเหมือนกันมือก็มีเหมือนกันเท้าก็มีเหมือนกันเนี่ย มันจะไปยากตรงไหน จะไปแบมือขอสมบัติคนนู้นคนนี้อยู่นั่นหรือ ทำไมผมถึงไม่อยากถ่ายรูปกับหลวงตาเมื่อก่อนเพราะอะไรผมเห็นกิเลสตัวเอง ดูเหมือนไม่เคารพ ถ่ายรูปหมู่นี่ผมถ่ายอยู่แต่รูปเดียวผมไม่ถ่ายเพราะอะไร ผมกลัวใจตัวเอง กลัวใจตัวเองมันอยู่กับหลวงตาไม่ได้มาใหม่ๆนั่นนะ แล้วเอารูปที่ตัวเองถ่ายกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยไปหาผลประโยชน์ ผมถึงไม่ถ่ายไงไม่ใช่ว่าผมไม่เคารพนะ ผมไม่เคารพกิเลสในใจตัวเองผมเดินสวนออกมาเลย คนอื่นถ่ายเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่านะแต่ใจผมมันเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องเอาสมบัติคนอื่นมาแอบอ้างหรอก เอาสมบัติตัวเองเนี่ย สมบัติก็คือความดีหรือการกระทำเนี่ย ศีลสมาธิปัญญานี่แหละที่พระองค์ประทานไว้ให้พระธรรมคำสอนและน้อมนำมาปฏิบัติสร้างสมบัติขึ้นมาให้ใจตัวเองให้มันได้เนี่ย สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำเราเราก็ต้องยกไว้ แต่ทำยังไงล่ะเรายังทุกข์อยู่เรายังดับทุกข์ให้ตัวเองไม่ได้เนี่ย ก็ต้องรีบเร่งขนขวายในการนำความเพียร ไม่ใช่มาเล่นไปวันๆ นั่งลุกสุกบ่ซายเด้มันบ่ได้เรื่องเด้สิบอกให้ จะพากันหลอดแหละ เร่งขนขวายซะโลกมันร้อนขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเบียดเบียนเข้ามาทุกหย่อมย่าและคนนี่มีแต่คนขาดน้ำจิตน้ำใจทุกวันนี้เห็นไหม เราจะเพลินไปถึงไหนกัน ถ้าเรายังเพลินอยู่มันจะทำลายตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะ เกิดมาอย่าให้มันเสียชาติเกิดสิ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยอัตภาพตัวนี้เนี่ยที่จะพาเราพ้นทุกข์ถ้าเราลงมือปฏิบัติจริงนั่นน่ะ ทำจริงมันก็ได้ของจริงทำเล่นมันก็ได้ของเล่นเท่านั้นเอง